สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณสาขา1นะคะ พี่ๆดูสิ วันนี้น้องพามากินก๋วยเตี๋ยวหมู เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีรสชาติจัดจ้านมากๆเลยค่ะ มีผักลวกด้วยนะคะ มีลูกชิ้น แล้วก็ตอนที่เดินเข้าไปนะคะ เจ้าของร้านก็จะถามว่าเราจะเอารสเผ็ดหรือเผ็ดน้อย เราก็สามารถสั่งได้นะคะทุกคน หากคนไม่ทานเผ็ด แนะนำให้เอาเผ็ดน้อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณร้านนี้จะมีเฉพาะเนื้อหมูนะคะทุกคน จะเป็นเนื้อ หมูเปื่อย แล้วก็มีหมูสดก็มีนะคะ มีผักสดไว้คอยบริการพี่ๆด้วยนะคะ อันนี้คือเราต้องไปหยิบเองนะทุกคน มีถั่วงอกแล้วก็จะมีใบโหระพานะคะ วางไว้ให้เราไปหยิบเอง แล้วก็มีน้ำเปล่า อันนี้ก็บริการตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ บนโต๊ะเราจะมีแคบหมูด้วยนะคะ ทุกคน ใครอยากกินก็หยิบเข้ามาได้เลย แต่ว่าอันนี้ต้องจ่ายตังค์นะคะ ส่วนเกี๊ยวทอดก็จะในราคา 15 บาทนะคะ ขายเป็นถ้วยถ้วยละ 15 บาท ก็สั่งพี่ๆพนักงานได้เลยค่ะ พี่พนักงานดูแลเอาใจใส่เราดีนะคะ ทุกคน ทางร้านก็ มีโต๊ะให้เลือกเยอะมากๆเลยที่ฟาร์มไปจะเป็นช่วงเที่ยงนะคะ
ช่วง
คนก็ค่อนข้างเยอะ ส่วนอาหารได้ไวมากๆเลยค่ะ อยู่ที่โคราชแล้วยังไม่ลองไปทาน
ค่ะ
ต้องลองไปทานดูนะคะ อันนี้จะอยู่เส้นหลังย่าโม หรือ แถวหน้าวัด
ที่จอด
อีสานรถตรงนั้นค่อนข้างที่จะหาที่จอดยากนะทุกคน เราก็ไปสามารถ ไปจอดรถอยู่ที่ในวัดอีสานได้นะคะ เราไปจอดรถในวัดเสร็จแล้วเราก็เดินมาประมาณน่าจะประมาณ
คะ
100 เมตรนะคะ ทุกคนก็จะมาเจอร้านแล้วเตี๋ยวมีหลายเส้นให้เราเลือกนะคะ
ก๋วย
ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็ก เส้นบะหมี่ เส้นหมี่ขาว ทุกคนก็เลือกเอาเส้นที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ
ฟาร์มมากิน
ร้านนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกประทับใจเนาะ เพราะว่าน้ำซุปก็ค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวนะคะ เป็นน้ำไม่เยอะนะ จะเป็นน้ำที่แบบว่าพอดีพอดีกับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะกำลังทานอยู่เป็นถ้วยธรรมดานะคะ
ก๋วยเตี๋ยวที่ฟาร์มกำลัง
ทุกคนก็พออิ่มนะคะ ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไป ประทับใจมากๆเลย อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศร้านค่อนข้างดีนะคะ มีน้ำตกด้วยนะคะ ทุกคนดูสิ
ทำให้
การทานก๋วยเตี๋ยวไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ ดูน้ำตกไปด้วยสวยๆงามๆนะคะ ทุกคน ช่วงนี้เราอยากกินอะไรเราต้องรีบหากินนะคะ ทุกคน ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสเราก็จะไม่ได้กินอาหารอร่อยแบบนี้นะคะ